ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับมิตรรักนักสะสมครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง คนส่องเหรียญ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องคนส่องเหรียญนะครับมีเหรียญที่มีมูลค่าสูงนะครับมาฝาก เพื่อนๆนะครับที่กำลังเข้ามาดูนะครับในคลิปคลิปนี้นะครับว่า เหรียญที่ทางช่องคนส่องเหรียญ Channel ครับได้นำมานี้นะครับเป็นเหรียญพศไหนนะครับ และ ทำไมทางช่องถึงได้นำเหรียญปีพศนี้มาให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมนะครับเกี่ยวกับ ข้อมูลนะครับที่ มีสาระนะครับและก็จะเป็นข่าวดีนะครับที่หลายๆคนครับที่มีเหรียญปีพศนี้ครับจะได้ นำเหรียญมา ครับประมูลขายนะครับถือว่าเป็นการประมูลขายแล้วกันนะครับ ทางช่องนะครับ ได้นำเหรียญนี้มาให้นะครับเรา มาให้มิตรรักนักสะสมครับหรือว่านักขายนะครับมารับชมในคลิปคลิปนี้นะครับ ก็เป็นนะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชวิภักดิ์หลังเบื้องขวาทรงเครื่องบรมกติยาราชภูสีตาภรณ์นะครับทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยนะครับภายในวงขอบเหรียญครับเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับด้านซ้ายจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับ นี่ก็เป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมนะครับ พระเศียรเล็กนะครับ ว่า เหรียญนี้เป็นเหรียญปีพศไหนนะครับไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ นี่คือด้านหลังของเหรียญครับจะเป็นรูป พระอุโบสถนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับด้านหลังเหมือนกันนะครับด้านบนจะมี ข้อความว่าประเทศไทยและมีปีพุทธศักราชที่ผลิตคือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบหกนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่สองนะครับของเหรียญหายาก ชนิดห้าบาทนะครับมีจำนวนการผลิตของเหรียญปีสี่หกนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ จะอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับเหรียญ ปีสี่หกก็คือเหรียญชนิด ยู เอ็น ซี หรือว่าไม่ผ่านการใช้งานนั่นเองนะครับ และทางช่องนะครับ จะประกาศรับซื้อนะครับเหรียญปีสี่หกนะครับเพื่อเก็บสะสมเพื่อนๆใครมีนะครับ เหรียญน่าจะ ไม่มี เหรียญชนิด ยู เอ็น ซี เหลืออยู่แล้วนะครับ ทางช่อง คนส่องเหรียญครับน่าจะพูดไม่ผิดนะครับ เหรียญ ที่ออกมานะครับปีสี่หกเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานทั้งหมดนะครับ ที่ไม่ผ่านการใช้งาน ไม่มีนะครับไม่มี ราคานะครับของเหรียญที่ทางช่องจะรับซื้อนะครับ ถ้าเหรียญเป็นแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ สภาพแบบนี้นะครับสภาพแบบนี้ ช่องคนส่องเหรียญครับจะรับซื้อนะครับในราคา สามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ เพื่อนๆใครมีนะครับ ถามว่าสภาพแบบนี้นะครับ สภาพแบบนี้ย้ำนะครับ สามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ นี่คือเหรียญปีสี่หกนะครับของจริงนะครับปีสี่หก ช่องคนส่องเหรียญนะครับ ประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญปีสี่หกนะครับ ในราคาสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ สำหรับข้อมูลเหรียญนะครับ องค์รอเก้านะครับ เป็นเหรียญชนิดหนานะครับ จำนวนการผลิตครับมีอยู่แสนกว่าเหรียญเองนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ เพื่อนๆใครมีนะครับที่เข้ามาติดตามในคลิปคลิปนี้นะครับ ช่องคนส่องเหรียญรับซื้อนะครับรับซื้อในราคา สามร้อย ถึงห้าร้อย บาทนะครับ แต่สภาพต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่ถือว่าผ่านการใช้งานมาเยอะเหมือนกันนะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้เลยนะครับ เดี๋ยวทางช่องจะติดต่อกลับไปนะครับ ขอให้มีครับขอให้มีนะครับ ทางช่องยินดีที่จะ รับซื้อนะครับเพื่อเก็บสะสมนะครับ สำหรับข้อมูลนะครับเหรียญ ชนิดห้าบาทองค์รอเก้านะครับปีสี่หกนะครับ เหรียญที่ติดอันดับสองของเหรียญหายากนะครับ ก็จะมีข้อมูลนะครับมาฝากเพื่อนๆ ด้วยคลิปวิดีโอสั้นๆนี้ นะครับ เพื่อ เป็นสื่อกลางครับ สื่อกลางสำหรับผู้ที่อยากขายเหรียญนะครับอยากมีรายได้เกี่ยวกับการ สะสมเหรียญที่ผ่านมานะครับ ก่อนอื่นครับก็ ขอนะครับ กำลังใจนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ได้ หาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับเหรียญที่อัปเดตณปัจจุบันนะครับมาฝาก เพื่อนๆนะครับ และโดยเฉพาะคลิปนี้นะครับเป็นข่าวดีนะครับ ที่ทางช่อง คนส่องเหรียญนะครับประกาศรับซื้อปีสี่หกนะครับ ย้ำนะครับเน้นย้ำ สามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ ครับเดี๋ยวเกี่ยวกับรายละเอียดเราไปคุยกันใน ในไลน์นะครับในไลน์ก็คือ เพื่อนๆทิ้งเบอร์โทรไว้นะครับน่าจะชัดเจนครับทิ้งเบอร์โทรไว้เดี๋ยวทาง ช่อง คนส่องเหรียญครับจะ save ไว้นะครับ save เบอร์โทรไว้เดี๋ยวไลน์ก็คงจะเด้งนะครับเด้งขึ้นมา เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะครับว่าราคาที่เราจะพูดคุยกันเป็นยังไงนะครับ ตกลงกันนะครับที่ ราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับการเก็บสะสมเหรียญของช่องคนส่องเหรียญนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็ขอจบ การรีวิวนะครับ การ รับซื้อเหรียญนะปีสี่หกไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ